จุดประกายวับวาวในสี่ห้องหัวใจ จากวันนี้จน
หาเรื่องจริงๆ นี่
ช่วยให้สัมภาษณ์หน่อยครับพี่
นี่มันอะไรเนี่ยฮะอะไรฮะ
อ้าวก็ห้ามถ่ายรูปลูกน้องพี่ไม่ใช่เหรอครับงั้นผมขอถ่ายรูปพี่ไปลงข่าวแทนแล้วกัน
ไม่ถ่ายทำไมผมหล่อนะเหรอไม่ให้ถ่ายมาถ่ายทำไม
ไม่ลงได้ไงครับพี่ไหนๆก็เป็นข่าวแล้วอะช่วงนี้หน้าหนึ่งยิ่งดูจืดๆอยู่นะครับ
เฮ้ยมันจะจืดยังไงก็ปล่อยให้มันจืดไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมไม่ต้องถ่ายไม่ต้องพูดไม่ต้อง
บุกรุกบ้านเขาเองใช่ไหมคะ
ก็เอาดูวะเอา ไม่พูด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 
หุบปากเลยเว้ย มึงกล้าได้ยังไงไปใส่ความกูฮะ
ครับคุณใจเย็น
ไม่ใช่เหรอครับ
น้อยน้อยบอกสารวัตรไปสิว่าเมื่อวานเนี้ยเขาพยายามที่จะฆ่าเราสองคนด้วยซ้ำ
อย่าไปเชื่อมันอย่าไปฟังมันเด็ดขาดเลย
น้อยน้อยพูดมาสิ
สารวัตรคะ หนูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว ทำไมหนูออกไปนี้นะคะ
หมวด
ทำไมเป็นแบบนี้
หมดเวลาอย่าเสแสร้งเล่นละครเลยคุณนักข่าว สวัสดีครับ ยัดมันเข้าห้องขังไปเลย
คุณมีขนาด ตกลงว่าคุณเนี่ย
สารวัตรคะ ก่อนที่จะจับฉันเข้าตารางเนี่ย ช่วยพิจารณาดูหลักฐานของดิฉันก่อนได้ไหมคะ นี่คือความจริงทั้งหมดค่ะ
โอ้โห
โธ่อีน้อยมันคนของกูไม่ได้เกี่ยวกับมึง
แกไม่มีสิทธิ์ทำร้ายเด็กคนนี้นะ
โอ้ไม่กล้าไม่มีสิทธิ์เลย ตั้งแต่หัวจดเท้าของมันเลยนะกูอยากกับลูกจะทำจะขยำขยี้ยังไงมันเรื่องของกูไม่ได้เกี่ยวกับมึง
อีนี่มันเป็นเด็กในบ้านมันเป็นแค่กะหรี่ในบ้านเข้าใจไหมแกยุ่งอะไรด้วยใจชั่วจริงเลยนะทำร้ายแม้กระทั่งเพศเดียวกัน
ไม่จริงนะครับสารวัตร นั่นไม่ใช่เสียงผมนะครับผมยืนยันได้
มีทั้งภาพมีทั้งเสียงขนาดนี้ยังจะกล้าโกหกเหรอ
ใครโกหกกันแน่วะไอ้นี่
โอ้ยครับคุณเงียบเลยนะครับ เสียงในเทปแล้วก็ภาพเนี่ย คุณอธิบายได้ไหมครับมันมาจากไหนกันเนี่ย ว่าไงครับ
ยายมี่ยายมี่ยายมี่นี่ค่อยยังชั่วหน่อยนึกว่าต้องประกงประกันตัวกันออกมาซะอีกเนี่ย
โถบอกอก็มี่บอกแล้วมี่ไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ
นี่ที่หลังห้ามเลยนะห้ามจริงๆไอการทำข่าวเกินเหตุนี่ห้ามไม่ต้องเลยหัวใจจะวาย
ผู้ชายคนนั้นต่างหากล่ะคะที่เขาทำเกินกว่าเหตุเขาพยายามที่จะฆ่ามี่กับเด็กคนนั้นนะคะ
แต่เราไปยุ่งทำไมฮะ นี่ เรื่องบางเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ของเรา มันเป็นหน้าที่ของบ้านเมืองเขามีตำรวจเข้าไปจัดการเราไปยุ่งทำไมไม่จำเป็น
แต่เรื่องบางเรื่องมันก็รอไม่ได้นะคะอย่างกรณีของเด็กคนนี้ ถ้ามัวแต่รอตำรวจป่านนี้เด็กอาจจะฆ่าตัวตายไปแล้วก็ได้ บก.มี่รู้นะคะว่ามี่ก่อความวุ่นวายให้กับสยามสาร แต่ถ้ามี่ไม่ตัดสินใจเป็นแบบนั้นน่ะวันนี้หน้าหนังสือพิมพ์อาจจะมีข่าวร้ายๆเพิ่มมาอีกข่าวหนึ่ง บก.คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีแล้วเหรอคะ หืม กลับดีกว่า ขวามือเนี่ยค่ะจอดได้เลย
พี่มี่ที่รัก พี่เป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่าทำไมไม่ส่งข่าวมาบ้างเลยตัดขาดเหมือนเราไม่ใช่พี่น้องกันอย่างนั้นแหละ
เพราะมึงคนเดียวไอ้มี่มึงทำให้กูอดได้ของเล่นมึงไม่ยอมขายตัวมึงทำให้กูอดได้ของเล่น
พวกเราที่นี่คิดถึงพี่มากแม้แต่พ่อก็บอกให้ชวนพี่ขึ้นมาเยี่ยมบ้านบ้าง
ขี้เกียจทำงานยาวนักนะมึงเนี่ยต้องใช้แรงบังคับกันแบบนี้ใช่ไหม ฮะ มึงฟังให้ดีนะ มึงมาสายบ้านกูอยู่ มันก็ต้องช่วยกันสิเว้ย ที่นี่ไม่ใช่บ้านกรุงเทพนะ ที่มึงจะมานั่งนั่งนอนนอนเป็นคุณนายแบบนี้ มึงมองหน้ากูเหรอมึงเถียงกูในใจเหรอฮะ
พี่เดี๋ยวดิทำไมพี่ต้องทำลูกถึงขนาดนี้ด้วยล่ะฮะ
อย่ายุ่งได้ไหม อีมี่มันใช่ลูกกูที่ไหนมันลูกไม่มีพ่อต่างหากอะ
พี่
แม่เองก็ฝากมาบอกพี่ว่าสบายดีไม่ได้เจ็บไข้อะไรขอให้พี่ไม่ต้องเป็นห่วง
มี่กลับมาแล้วค่ะแม่ แม่ แม่ เขาทำร้ายแม่อีกแล้วเหรอ ทำไมเขาต้องทำแบบนี้ด้วยอ่ะ ใช้งานแม่อย่างกระทาสยังไม่พอยังตบยังตีอีกอ่ะนี่จะไปคุยกับเขา
นี่อย่าลูก อย่าไปยุ่งกับเขา
แม่ แม่จ๋า แม่ไปอยู่กรุงเทพกับมี่นะ นะอย่าทนอยู่ที่นี่เลย
แต่ว่าที่เนี่ยมันเป็นครอบครัวของแม่นะมี่ จะให้แม่ทิ้งครอบครัวไปได้ยังไง
เขาไม่เคยเห็นแม่เป็นคนในครอบครัวเลยนะแม่เขาที่จะตบจะตีกัน
นี่ อย่าพูดไปลูก พูด แม่ไม่อยากให้มี่ต้องโดนอีกคนนึง นะลูก นี่ เดี๋ยวแม่จะไปทำกับข้าวต่อ มีล้างจานต่อแทนแม่ทีนะลูกนะ เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดเขาลงมาเนี่ย จะได้ไม่อารมณ์เสีย นะมี่ นะลูก นะ
เกริ่นมาพอสมควรแล้ว ฉันจะไม่อ้อมค้อมแล้วนะพี่ คือว่าตอนนี้บ้านเรากำลังมีปัญหา อยากจะให้พี่ช่วยเหลือ เกี่ยวกับไอ้สันติลูกชายฉัน
เข้ามาแล้วจ้ะ นี่จะเครื่อง จ้ะ สวัสดีจ้า
แม่เหรอคะ มี่นะคะ
มี่เหรอลูก มี่ได้รับจดหมายแล้วใช่ไหมลูก มี่ช่วยหลานหน่อยนะลูกนะตอนนี้สันติมันไม่มีที่เรียนแล้วลูก
ตกลงว่าคนของเราเนี่ยไปทำอะไรเขาแล้วคะถึงโดนไล่ออกอ่ะ
ก็เรื่องชกต่อยธรรมดานั่นแหละลูกแต่ว่าทีนี้นะคือพ่อแม่ของคู่กรณีเนี่ยเขาเป็นคนใหญ่โตเขาก็เลยวิ่งเต้นไปทั่วจังหวัดไม่ให้รับติเข้าเรียน นี่สันติก็เลยเดือดร้อนนะลูก นี่ มีช่วยหลานหน่อยนะลูกนะ ช่วยรับหลานไปอยู่ที่กรุงเทพด้วยเถอะนะลูก ได้ไหม นะลูก
มึงจะไปถามมันทำไมว่าได้หรือไม่ได้ มันเป็นลูกอกตัญญู มันไม่มีสิทธิ์เลือก มานี่
พี่
อีมี่ กูจองตั๋วรถไฟไว้แล้วนะ พรุ่งนี้แม่หลานจะไปกรุงเทพ
ฉันยังไม่ตกลง
ก็เรื่องของ หรือให้แม่ไปนอนเป็นคนจรจัดอยู่ที่หัวลำโพงก็เอาสิวะ